สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวคุณผู้ฟังอยู่กับผมนะครับเอกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับในส่วนของเปิดคลื่นคุยข่าวครับคุณผู้ฟังเราก็มีการย้ำเตือนในเรื่องของโควิด -19 นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับเนื่องจากนะครับมีนักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวประเทศไทยเพิ่มมากยิ่งขึ้นเราก็ร่วมกันในการต้อนรับในการเป็นเจ้าภาพนะครับเปิดแหล่งท่องเที่ยวเพื่อทำให้เศรษฐกิจในประเทศไทยเนี่ยได้กลับมาดีขึ้นรวมไปถึงนะครับได้มาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆเกี่ยวกับประเทศไทยนะครับคุณผู้ฟังซึ่งอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าหลังจากที่ได้มีการประชุม APEC ไปแล้วรวมไปถึงนะครับการจัดคอนเสิร์ตใหญ่อย่าง Blackpink ที่เพิ่งผ่านไปก็มีอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็นที่พูดถึงนะครับนั่นก็คือมะม่วงน้ำปลาหวานนั่นเองครับคุณผู้ฟังซึ่งก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ทำให้เนี่ยประเทศไทยเป็นที่น่าสนใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงนะครับอาหารสตรีทฟู้ดต่างๆในประเทศไทยเองนะครับก็ได้รับความนิยมจากชาวต่างชาติแล้วก็นักท่องเที่ยวมากมายเลยทีเดียวนะครับอย่างไรก็ตามครับคุณผู้ฟังผู้ประกอบการเองก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยทางด้านของความสะอาดความถูกสุขอนามัยนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับได้มีการบริการที่ดีให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับคุณผู้ฟัง เราพูดถึงรายละเอียดของข่าวกันเลยละกันนะครับทางด้านของกรมการค้าต่างประเทศครับคุณผู้ฟังได้มีการยกระดับ FTA ในปี 2566 นะครับโดยทางด้านของกรมการค้าต่างประเทศนะครับพร้อมในการยกระดับการใช้สิทธิประโยชน์ทางด้านการค้าภายใต้ RCEP และอาเซียนญี่ปุ่นรับปี 2566 มุ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการไทยสร้างแต้มต่อในเวทีการค้าโลกทางด้านของนายรณรงค์พูลพิพัฒน์อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศเปิดเผยนะครับว่าการใช้สิทธิประโยชน์ทางด้านการค้าภายใต้ความตกลงหุ้นส่วนทางด้านเศรษฐกิจระดับภูมิภาคหรือว่า RCEP นะครับจะมีการปรับปรุงพิกัดระบบ Harmonize โดยเปลี่ยนจากฉบับปี 2012 นะครับเป็นฉบับปี 2022 ซึ่งทางกรมการค้าต่างประเทศเองนะครับเป็นหน่วยงานนะครับที่มีอำนาจในการออกหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าภายใต้ความตกลงการค้าเสรีของแต่ละประเทศนะครับคุณผู้ฟังได้มีระบบในการออกหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าฟอร์ม RCEP นะครับที่พร้อมใช้งานได้นะครับตั้งแต่เดือนมกราคมนี้เป็นต้นไปโดยที่ความตกลง RCEP นะครับถือว่าเป็นความตกลงฉบับแรกนะครับจากความตกลง 14 ฉบับของไทยที่จะสามารถใช้ในส่วนของ HS 2022 ได้ส่งผลให้การจัดการเอกสารการส่งออกนำเข้าต่างๆนะครับรวมไปถึงการสืบค้นข้อมูลอัตราภาษีศุลกากรของผู้ประกอบการทำได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้นช่วยลดข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นในการดำเนินพิธีการศุลกากรขาเข้าและขาออกได้ทางด้านของท่านอธิบดีได้มีการกล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าปัจจุบันนะครับข้อตกลง RCEP นะครับมีผลบังคับใช้ กับประเทศสมาชิกทั้งหมด 13 ประเทศครับคุณผู้ฟัง ซึ่งจะประกอบไปด้วยบรูไน กัมพูชา สปป.ลาว สิงคโปร์ ไทย เวียดนาม ออสเตรเลีย จีน ญี่ปุ่น นิวซีแลนด์ เกาหลีใต้ มาเลเซีย และเมียนมา โดยในช่วงของไตรมาสแรกของปี 2565 ที่ผ่านมานะครับ มีสิทธิประโยชน์ทางด้านการค้าภายใต้ข้อตกลง RCEP นะครับ ทั้งในส่วนของขาออกหนังสือ รับรองถิ่นกำเนิด และรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าด้วยตนเองของผู้ส่งออกนะครับที่ได้รับอนุญาตอยู่ที่นะครับ 742.85 ล้านเหรียญสหรัฐ ไปยังประเทศสมาชิกทั้งหมด 8 ประเทศนะครับ ซึ่งนั่นก็คือเกาหลีใต้ จีน ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย มาเลเซีย เวียดนาม สิงคโปร์ และนิวซีแลนด์ ซึ่งมีรายการสินค้านะครับที่ใช้สิทธิสูงที่สุด 5 อันดับแรกนั่นก็คือ น้ำมันหล่อลื่น ปลาทูน่ากระป๋อง มันสำปะหลังเส้น ทุเรียนสด และเลนส์สำหรับกล้องถ่ายรูปนะครับนอกจากนี้นะครับข้อตกลง RCEP นะครับจะมีผลบังคับใช้นะครับกับอินโดนีเซียเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งประเทศ ซึ่งอินโดนีเซียนะครับนับเป็นประเทศนะครับที่ 14 ของสมาชิก RCEP 15 ประเทศ ที่ข้อตกลงของ RCEP นะครับมีผลบังคับใช้แล้ว คงเหลือนะครับประเทศฟิลิปปินส์นะครับที่ยังมีการดำเนินการเกี่ยวกับกระบวนการภายในนะครับที่ยังไม่แล้วเสร็จ จึงยังไม่สามารถใช้สิทธิพิเศษนะครับในการลดภาษีในการนำเข้าส่งออกภายใต้ข้อตกลง RCEP ได้นอกจากนี้นะครับท่านอธิบดีเองเนี่ยยังได้มีการพูดถึงสำหรับในส่วนของข้อตกลงการค้าเสรีอาเซียนญี่ปุ่น หรือว่า AJCEP นะครับที่ได้บังคับใช้ร่วม 14 ปีกำลังย่างเข้าสู่ปีที่ 15 ก็จะมีการปรับปรุงพิกัดนะครับของระบบต่างๆ ให้มีผลบังคับใช้ต่อไปเรื่อยๆนะครับโดยทางกรมการค้าต่างประเทศนะครับได้มีการเตรียมความพร้อมรองรับนะครับการปรับปรุงพิกัดระบบในส่วนของ Harmonize นะครับแล้วก็ข้อตกลงดังกล่าว ซึ่งในไตรมาสที่3นะครับของในปี 2565 ที่ผ่านมา มีผู้ประกอบการยื่นขอหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้า From AJ นะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจและก็ใช้สิทธิประโยชน์ทางด้านการค้าภายใต้ข้อตกลงดังกล่าว ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง 298 ล้านเหรียญสหรัฐครับคุณผู้ฟัง เพิ่มขึ้นร้อยละ 11.5 จากในช่วงของเดือนเดียวกันในปีที่ผ่านมาโดยมีรายการสินค้านะครับที่ใช้สิทธินะครับ5อันดับแรกนั่นก็คือแผ่นแถบทำอลูมิเนียมนะครับกุ้งปรุงแต่งปลาแมคเคอเรลปรุงแต่งปลาซาดินปรุงแต่งและขนมจำพวกเบเกอรี่ครับคุณผู้ฟังทางด้านของท่านอธิบดีได้มีการเน้นย้ำถึงความสำคัญนะครับข้อกฎหมายและข้อกฎต่างๆเกี่ยวกับถิ่นกำเนิดสินค้าและแนวทางในการปฏิบัติเกี่ยวข้องในแต่ละ FTA ที่เลือกใช้สิทธิทางด้านการค้าเพื่อให้สามารถนำไปลดภาษีนำเข้าณประเทศปลายทางลดต้นทุนทางการค้าและสร้างแต้มต่อนะครับในเวทีการค้าโลกได้โดยในส่วนของพิกัดระบบ Harmonize นะครับและข้อตกลงของ FTA ผู้ประกอบการจะต้องใช้ฉบับปีที่ได้ตกลงร่วมกันไว้นะครับซึ่งแตกต่างกับในส่วนของแต่ละ FTA ในการออกหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าเพื่อไม่ให้นะครับเกิดการคลาดเคลื่อนของการพิจารณากฎว่าด้วยถิ่นกำเนิดของสินค้านั้นๆนะครับซึ่งในปี 2566 นี้ครับคุณผู้ฟังกรมการค้าต่างประเทศเองเนี่ยยังได้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการยกระดับ FTA อีกหลายฉบับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของความตกลงว่าด้วยการค้าของอาเซียนและเจรจาเพื่อการจัดทำ FTA กับประเทศคู่ค้าใหม่ๆโดยมุ่งเน้นนะครับกฎว่าด้วยถิ่นกำเนิดสินค้าที่สอดคล้องนะครับกับกระบวนการการผลิตของไทยและแนวในการปฏิบัติที่อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ประกอบการใช้สิทธิประโยชน์ได้ทั้งนี้นะครับกรมการค้าต่างประเทศเองเนี่ยก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลและให้คำปรึกษานะครับแก่ผู้ประกอบการโดยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสายด่วนกรมการค้าต่างประเทศได้นะครับที่เบอร์ 1380 นั่นเองนะครับซึ่งในปีนี้เองนะครับคุณผู้ฟังหลายๆประเทศเองนะครับก็ได้มีการทำสัญญาหรือว่าบันทึกข้อตกลงการค้าต่างๆนะครับรวมไปถึงประเทศไทยซึ่งผู้ประกอบการท่านใดนะครับที่อยู่ในอุตสาหกรรมเหล่านี้ครับคุณผู้ฟังที่มีลูกค้าหรือว่าการกระจายสินค้าไปยังประเทศในส่วนของอาเซียนเองนะครับก็ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมในการส่งออกไปยังประเทศคู่ค้าเพื่อเป็นการลดต้นทุนการผลิตรวมไปถึงนะครับค่าใช้จ่ายในเรื่องของการขนส่งด้วยเช่นเดียวกันนะครับอีกด้านหนึ่งครับคุณผู้ฟังทางด้านของกรมการค้าต่างประเทศเช่นเดียวกันก็พูดถึงในส่วนของโอกาสในการส่งออกสินค้าเกษตรแปรรูปนวัตกรรมประเภทอาหารของไทยไปยังตลาดตะวันออกกลางครับคุณผู้ฟังซึ่งทางด้านของกรมการค้าต่างประเทศนะครับก็ได้มาแนะนำนะครับแล้วก็พูดถึงในส่วนของการแนะนำในเรื่องของตลาดตะวันออกกลางครับคุณผู้ฟังซึ่งหลายๆพื้นที่เองนะครับก็มีการพูดถึงในส่วนของสินค้าแล้วก็ข้อดีข้อเสียนะครับเกี่ยวกับตลาดตะวันออกกลางในส่วนของภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับก็จะประกอบไปด้วยประเทศต่างๆซึ่งมีทั้ง6ประเทศสมาชิกนะครับนั่นก็คือซาอุดิอาระเบียคูเวตโอมานสหรัฐอาหรับอิมิเรตกาตาร์และบาห์เรนและเป็นกลุ่มประเทศนะครับอาหรับทั้งนั้นนะครับรวมไปถึงนะครับอีก5ประเทศนั่นก็คือเลบานอนจอร์เจียซีเรียอิรักและเยเมนกลุ่มประเทศนะครับที่ไม่ใช่อาหรับนะครับคุณผู้ฟังนั่นก็คืออิหร่านตุรกีไซปรัสและอิสราเอล โดยตลาดตะวันออกกลางนะครับเป็นตลาดที่มีกำลังการซื้อค่อนข้างสูงครับคุณผู้ฟังเนื่องจากการผลิตสินค้ายังไม่มีเพียงพอกับความต้องการอันด้วยมาจากสภาพภูมิอากาศหรือว่าสภาพภูมิประเทศที่ไม่เอื้อต่อการเพาะปลูกสภาพอากาศที่แห้งแล้งขาดแคลนแหล่งน้ำใต้ดินประกอบกับนะครับพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมสำหรับทำการเกษตรมีค่อนข้างน้อยด้วยเช่นเดียวกันส่งผลให้ประเทศนะครับในภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับต้องพึ่งการนำเข้าจากประเทศอื่นเป็นจำนวนมากในแต่ละปีโดยเฉพาะนะครับสินค้าทางด้านอาหารสินค้าอุปโภคบริโภคซึ่งต้องมีการนำเข้าสูงถึง70%และจากนโยบายเร่งรัดนะครับในการอัดฉีดเงินนะครับเพื่อเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจจากวิกฤตของโควิด -19 ยิ่งส่งผลให้ความต้องการของสินค้าอาหารเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยจึงถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับสำหรับในส่วนของการส่งออกของไทยนะครับไปยังตะวันออกกลาง พูดถึงในส่วนของพฤติกรรมของผู้บริโภคครับคุณผู้ฟัง ซึ่งในอนาคตนะครับก็มีการคาดการณ์นะครับว่าในภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับจะมีความต้องการทางด้านอาหารฮาลาลที่เป็นอาหารเพื่อสุขภาพมากยิ่งขึ้น จากกระแสรักสุขภาพนะครับที่ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะนะครับหลังจากมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทั่วโลก ส่งผลให้แนวโน้มการบริโภคอาหารและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ โดยเฉพาะสินค้าประเภท Functional และ Healthy Product กำลังได้รับความนิยมเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในเขตภูมิภาคนี้นะครับ และมีความต้องการเกี่ยวกับอาหารฮาลาลที่เป็นอาหารแห้ง และอาหารกระป๋องเป็นอย่างมาก เนื่องจากนะครับในภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับมีสภาพอากาศค่อนข้างร้อนจัดทำให้สินค้าประเภทผักผลไม้สด รวมไปถึงนะครับสินค้าอาหารแปรรูปที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์ทั่วๆไป มีอายุการเก็บรักษาค่อนข้างสั้น และสามารถเน่าเสียได้ง่าย อาหารกระป๋องนะครับซึ่งเก็บรักษาได้นาน จึงเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นที่ต้องการของผู้บริโภค นอกจากนี้นะครับมีความต้องการนะครับในการนำเข้าสินค้าเกษตร และอาหารที่มีความหลากหลายทั้งระดับราคาและรสชาติ โดยเฉพาะนะครับในกลุ่มของประเทศ GCC ซึ่งผู้บริโภคนะครับจากหลากหลายเชื้อชาตินะครับและหลากหลายฐานะ สินค้าและอาหารที่ภูมิภาคตะวันออกกลาง ต้องการนำเข้าจึงไม่ได้จำกัดเฉพาะสินค้าที่มีรสชาติถูกปากชาวอาหรับเท่านั้น แต่ต้องเป็นในส่วนของสินค้าพรีเมียมที่มีราคาแพง หรือว่าสินค้าต่างๆนะครับที่มีคุณภาพและตอบโจทย์ต่อความต้องการ และยังรวมไปถึงครับสินค้าที่เป็นที่ชื่นชอบของผู้บริโภคในเชื้อชาติอื่นๆ อีกด้วย ทั้งนี้ครับคุณผู้ฟังในส่วนของสถานการณ์การค้าไทยนะครับกับตะวันออกกลางครับคุณผู้ฟัง ซึ่งมูลค่าของทางการค้าไทยกับในส่วนของตะวันออกกลางนะครับจากข้อมูลศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารสำนักงานปลัดกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยนะครับว่าในปี 2565 ที่ผ่านมาครับคุณผู้ฟัง ก็มีตัวเลขเพิ่มขึ้นนะครับจากในช่วงเดือนเดียวกันของปีที่ผ่านมาถึงร้อยละ 73.5 มูลค่ารวมกันกว่า 1,333 ล้านบาท แบ่งเป็นการนำเข้านะครับ 1,022 ล้านบาท และการส่งออกนะครับ 308 ล้านบาท โดยสินค้าที่ไทยส่งออกนะครับไปยังตะวันออกกลาง 5 อันดับแรกนั่นก็คือ รถยนต์อุปกรณ์และส่วนประกอบนะครับ2นะครับนั่นคือข้าว 3 เครื่องปรับอากาศและส่วนประกอบ 4 ไม้และผลิตภัณฑ์ไม้ 5 อัญมณีและเครื่องประดับ และสินค้านำเข้านะครับสำคัญของไทยจากตะวันออกกลาง 5 อันดับแรกนะครับนั่นก็คือน้ำมันดิบก๊าซธรรมชาติ น้ำมันแปรรูป ปุ๋ยและยากำจัดศัตรูพืช และเคมีภัณฑ์ทางด้านของข้อมูลในการส่งออกสินค้าในหมวดของอาหารนะครับในกลุ่มของประเทศตะวันออกกลางครับคุณผู้ฟัง อย่างเช่นในส่วนของแอฟริกาเหนือนะครับ ซึ่งนั่นคือมีกว่า 20 ประเทศสมาชิกครับคุณผู้ฟัง พบนะครับว่าประเทศไทยนะครับมีการส่งออกสินค้าในกลุ่มของประเทศดังกล่าวนะครับมูลค่าสูงถึง 52,000 ล้านบาทเลยทีเดียวครับคุณผู้ฟัง ขยายตัวเพิ่มขึ้นนะครับกว่า 75.4% ทางด้านของข้อดีข้อเสียนะครับเกี่ยวกับสินค้าทางด้านการค้าการเกษตรเกี่ยวกับตะวันออกกลางนะครับคุณผู้ฟัง ซึ่งจากการวิเคราะห์นะครับในกลุ่มของธุรกิจและผู้ประกอบการของสินค้าเกษตรแปรรูปและนวัตกรรมประเภทของอาหารของไทยในบริบทการเข้าสู่ตลาดตะวันออกกลางโดยเปรียบเทียบนะครับกับประเทศผู้ส่งออกอาหารฮาลาลที่สำคัญในอาเซียนนั่นก็คืออินโดนีเซียมาเลเซียโดยจุดแข็งนะครับนั่นก็คือสินค้าเกษตรแปรรูปและนวัตกรรมประเภทของอาหารของไทยนะครับผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพดีจากสินค้าเกษตรไทยที่มีผลผลิตตลอดทั้งปีและเป็นที่ยอมรับของคุณภาพและมาตรฐานของสากลรวมไปถึงนะครับสินค้าเกษตรแปรรูปนวัตกรรมประเภทของอาหารไทยก็มีคุณลักษณะพิเศษและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่ว่าจะเป็นรสชาติที่ถูกปากผู้บริโภคมีความหลากหลายของทางด้านสินค้าและส่วนผสมต่างๆรวมไปถึงนะครับ Functional และ Healthy Product ซึ่งก็เป็นส่วนประกอบหลักที่จะสามารถทำให้เป็นหนึ่งจุดเด่นนะครับของสินค้าของไทยได้ ทางด้านของจุดอ่อนครับคุณผู้ฟังสินค้าเกษตรแปรรูปและนวัตกรรมประเภทของอาหารของไทยนะครับได้รับการยอมรับจากผู้บริโภคตะวันออกกลางค่อนข้างน้อยครับคุณผู้ฟังสินค้าและคู่แข่งนะครับอย่างประเทศอินโดนีเซียและมาเลเซียเองนะครับก็มีความน่าเชื่อถือมากกว่าเพราะว่าเป็นประเทศมุสลิมนั่นเองทางด้านของโอกาสครับคุณผู้ฟังสภาพภูมิอากาศในตะวันออกกลางนะครับมีความแห้งแล้งไม่เอื้อต่อการเพาะปลูกจึงส่งผลเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเรื่องความมั่นคงทางด้านอาหารต่ำของประเทศมุสลิมโดยเฉพาะนะครับประเทศในภูมิภาคตะวันออกกลางและแอฟริกาเหนือนะครับเนื่องจากนะครับสภาพภูมิประเทศและสภาพอากาศในบริเวณนี้นะครับไม่เอื้อต่อการเพาะปลูกพืชและก็การทำปศุสัตว์จึงต้องอาศัยในการนำเข้าสินค้าเกษตรและก็อาหารจากต่างประเทศ ทางด้านของอุปสรรคครับคุณผู้ฟังความเข้มงวดนะครับในการตรวจสอบผลิตภัณฑ์ฮาลาลนะครับที่จะนำเข้าไปจัดจำหน่ายในตลาดตะวันออกกลางเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคสำคัญนะครับของการส่งออกสินค้าของไทยเนื่องจากนะครับจะต้องผ่านการตรวจสอบอย่างรัดกุมตามข้อกำหนดของหลักศาสนาจากทั้งภายในประเทศไทยเองและประเทศมุสลิมคู่ค้าเสียก่อนนะครับหลังจากที่ได้มีการรับรองนะครับว่ามุสลิมสามารถบริโภคได้จึงจะได้รับอนุญาตนะครับจากองค์กรมุสลิมที่ดูแลเรื่องเครื่องหมายฮาลาลอนุญาตให้แสดงเครื่องหมายฮาลาลบนฉลากสินค้าได้ทั้งนี้นะครับกระบวนการดังกล่าวนะครับมีการตรวจสอบนะครับค่อนข้างละเอียดครับคุณผู้ฟังหากมีการปะปนสิ่งที่ต้องห้ามหรือว่ามาตรฐานการผลิตนะครับไม่เป็นไปความต้องการและไม่เป็นไปตามหลักศาสนาสินค้าก็จะถูกกักกันแล้วก็ถูกห้ามนำเข้าโดยทันทีนั่นเองนะครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับคุณผู้ฟังเราก็ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผ่านทางเว็บไซต์ของกรมการค้าต่างประเทศและกระทรวงพาณิชย์นะครับในส่วนของช่องทางต่างๆในการที่จะขยายสินค้าไปยังต่างประเทศนะครับในส่วนช่วงต่อไปนะครับไปรับฟังสกู๊ปพิเศษพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรครับ
ทรงฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ในแต่ละปี เมื่อถึงช่วงผลัดเปลี่ยนฤดูกาลพุทธศาสนิกชนชาวไทยต่างใจจดใจจ่อที่จะได้เฝ้ารับเสด็จพระราชดำเนินพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการพระราชพิธีทรงเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร โดยทรงเปลี่ยนถวาย3ช่วงฤดูกาล ในเดือนมีนาคมเดือนกรกฎาคมและเดือนพฤศจิกายน อันเป็นพระราชพิธีที่ทรงสืบทอดมาแต่ปีพุทธศักราช 2495 พระราชดำริที่สำคัญที่มีเพิ่มเติมในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช คือการทรงพระสุหร่ายน้ำมนต์พระแก้วพระราชทานราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทให้ได้รับสิริมงคลทั่วหน้า นับแต่ช่วงต้นรัชกาลพระองค์ทรงใส่พระราชหฤทัยในการสืบทอดฟื้นฟูพระราชประเพณีอันเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนาเช่นพระราชพิธีเสด็จบำเพ็ญพระราชกุศล วันมาฆบูชาพระราชพิธีเสด็จบำเพ็ญพระราชกุศล วันวิสาขบูชา และในปีพุทธศักราช 2501 ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บำเพ็ญพระราชกุศลในวันอาสาฬหบูชาเพิ่มขึ้น และรวมเข้าไว้กับการพระราชกุศลเข้าพรรษาเรียกว่าพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและเทศกาลเข้าพรรษาเมื่อพุทธศักราช 2502 ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ฟื้นฟูการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงถวายผ้าพระกฐินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคพระพุทธนวราชบพิตรพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่ทรงบรรจุพระพิมพ์จิตรลดาไว้ที่ฐาน ในระหว่างการจัดสร้างพระองค์ทรงตรวจพุทธลักษณะให้ต้องตามพระราชหฤทัย ทรงโปรดให้หล่อพระราชทานแก่จังหวัดต่างๆทั่วราชอาณาจักร ด้านธนุบำรุงพุทธสถาน เมื่อพุทธศักราช 2500 ในโอกาสครบ 25 พุทธศตวรรษ พระราชทานพระมหากรุณาธิคุณช่วยให้การก่อสร้างพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยพระราชทานนามพระพุทธรูปปางลีลาประธานพุทธมณฑลว่า พระศรีศากยทศพลยานประธานพุทธมณฑลสุทัศน์ เมื่อพุทธศักราช 2525 ในโอกาสสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ครบ 200 ปี ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณปฏิสังขรณ์วัดพระศรีรัตนศาสดารามและพระบรมมหาราชวังเป็นงานสำคัญของแผ่นดิน ทุกวันนี้พุทธศาสนิกชนที่เข้าร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกที่สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2538 นี้ ได้ประจักษ์ในแนวพระราชดำริของพระองค์ในการสร้างศาสนสถาน วัดนี้เป็นวัดขนาดเล็กที่คำนึงถึงความเรียบง่ายและประโยชน์ใช้สอยสูงสุด บวร บ้าน วัด โรงเรียน อันเป็นความสัมพันธ์ตามวิถีไทยมาแต่อดีต ทั้งในส่วนถาวรวัตถุ การเจริญศรัทธาของประชาชน พระบรมราชูปถัมภ์จะช่วยให้แสงสว่างของพระพุทธธรรมเรืองรองสว่างไสวในแผ่นดินไทยตราบนานเท่านาน
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลังสามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานทุกคนและวันนี้ผมเอกพล ดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย